ปัญหาเรื่องนี้ ได้ร่วมกันแก้ไขกฎหมายว่าด้วย การปฏิรูปที่ดินเพิ่มเติม ให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินสามารถที่จะรับเอาที่ดินป่าสงวนที่เสื่อมสภาพแล้วที่สาธารณประโยชน์ที่ประชาชนไม่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันอีกแล้วหรือแม้แต่ที่ราชพัสดุถ้ากระทรวงการคลังเห็นชอบด้วย ให้สำนักงานปฏิรูปที่ดินเอามา จัดสรรออกเอกสารสิทธิ์ให้กับผู้ที่ครอบครองอยู่ ทุกราย เนื้อหากฎหมายเป็นอย่างนั้นครับ ผมก็ได้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ แล้วก็รับหน้าที่กำกับดูแลงานของสำนักงานการปฏิรูปที่ดิน ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลท่านนายกชวนหลีกภัย ให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดิน เอาที่ดินในเขตป่าสงวนที่เสื่อมสภาพแล้วที่เป็นไร่เป็นนาเป็นสวน ของประชาชนเหล่านั้น มาจดทะเบียนสำรวจรางวัด ออกเอกสารสิทธิ์ชนิดพิเศษที่เรียกว่าสปก.401 ให้กับผู้ที่ครอบครองทุกรายทั่วประเทศ แต่ดำเนินการไปประมาณ 800,000 รายครับท่านประธานครับทั่วประเทศ แต่ว่าโชคร้ายครับในการไปออกเอกสารสิทธิ์ให้กับประชาชนที่จังหวัดภูเก็ตประมาณ 20,000 ราย มีอยู่ 8 รายกลายเป็นคนมีฐานะดีเป็นคนรวยว่างั้นเถอะครับท่านประธานครับ วันนั้นผมก็ถูกฝ่ายค้านซึ่งเป็น พรรคพวกนายเก่าของคุณจตุพรเขานี่แหละครับ รุมตีกันใหญ่เลยครับ บอกว่าผมปล้นแผ่นดิน เอาป่าสงวนไปจัดสรรให้กับคนรวย ท่านประธานนึกแต่ครับ 800,000 กว่ารายทั่วประเทศมีอยู่8รายที่เป็นปัญหา แต่ว่ามีวิธีการในการโฆษณาชวนเชื่อดีก็เลยกลายเป็นเหตุ แล้วก็ได้ต่อสู้กันครับ จุดอ่อนของผมก็มีอย่างเดียว คือที่สภาช่วยกันแก้ไขกฎหมายปฏิรูปที่ดินไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ไปแก้คำจำกัดความของคนที่จะได้รับเอกสารสปก.401 คือคนที่เป็นเกษตรกร ไม่ได้ไปแก้ให้ครอบคลุม ผู้ที่ครอบครองทำกินอยู่ทุกราย แต่ไปยึดเอาคำจำกัดความเดิมว่า เกษตรกรที่จะได้ที่ดินตามกฎหมายนี้ต้องเป็นคนจนต้องเป็นคนที่ไม่มีที่ดินทำกินมาก่อนอะไรต่างๆอย่างนี้ครับ อันนั้นก็เลยกลายเป็นปัญหาและผมก็ได้แสดงความรับผิดชอบในทางการเมืองว่า เมื่อผมกำหนดนโยบายผิด เจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่ได้ออกเอกสารสิทธิ์ให้ประชาชนไปทั้งประเทศก็ไม่ต้องมีความผิดที่จะต้องมารับผิดชอบ เป็นเรื่องที่ผมจะต้องรับผิดชอบเป็นเรื่องที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ เพราะว่าขัดขืนให้เขาไปสอบสวนเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดและคณะปฏิรูปที่ดินกลาง กว่าเรื่องราวจะจบครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดที่เป็นประธานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินจังหวัดข้าราชการทั้งหลายไม่ต้องขึ้นเงินเดือนกันถูกสอบสวนก็มีปัญหาในชีวิตราชการมากมาย ผมก็รับครับท่านประธานครับว่าเรื่องนี้ถ้าผิดเป็นความผิดของผมเป็นความผิดของนโยบาย วันนั้นผมได้ตัดสินใจแสดงความรับผิดชอบต่อเรื่องนี้ด้วยการลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ผมลาออกแล้ว6 เดือน ก็ ฝ่ายค้านมายื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างนี้ครับ แต่บังเอิญโชคร้าย พรรคร่วมรัฐบาลวันนั้นเกิด ถอนตัว กลางคันในที่สุดก็เลยต้องเป็นเรื่องยุบสภา วันนี้คุณจตุพรก็อุตส่าห์ยกเรื่องนี้ขึ้นมาอีกเพื่อที่จะเป็นการตอกย้ำว่าผมเป็นคนมีปัญหาเรื่องที่ดิน แล้วก็ยังวันนี้ก็เอาคำเดิมมากล่าวหาผมว่าปล้นแผ่นดิน เบียดบังทรัพยากรของชาติ ผมกราบเรียนกับท่านประธานครับว่าผมไม่ได้ปล้นครับ แล้วก็ไม่มีใครปล้น คนที่ได้เอกสารสิทธิ์สปก.401 ไปนั้นเป็นคนเดิมที่เขาทำกินอยู่ในที่ดินแปลงนั้นมาก่อน ผมเห็นใจ เจ้าของที่ดิน8 ราย ที่พลอยเดือดร้อนไปกับการที่ผมถูกเล่นงานในทางการเมืองก็ถูก ดำเนินคดีคือไปสู้คดีกัน ในที่สุดศาลก็พิพากษายึดเอาตามคำจำกัดความของ เกษตรกรที่อยู่ในกฎหมายเดิม เขาก็คืนที่ดินให้สปก.เรื่องมันก็จบเท่านั้นครับ ไม่มีอะไรที่จะลึกลับซับซ้อนไปกว่านั้น แต่ว่าวันนี้ที่เอาตรงนี้มาก็คล้ายๆว่าจะเพิ่มน้ำหนัก ในการที่จะกล่าวหาผมว่าผมเนี่ยสมควรจะอภิปรายจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้วไปบอกว่าลูกชายผมเนี่ย ได้ที่ดินที่เกาะสมุยแปลงนี้มาแล้วได้เอาไปจัดสรรจะแบ่งขายให้กับชาวต่างชาติ เอาทรัพยากรของชาติไทยไปให้ชาวต่างชาติอะไรต่ออะไร อันนี้ก็จินตนาการไปเยอะเหลือเกินครับลูกผมยังไม่ได้จัดสรรสักแปลงเลยครับ ที่ทั้งหมดนี้ก็แบ่งแยกออกมาเป็น2แปลงครับ แปลงหนึ่งก็ให้กับคุณศรีสกุลพร้อมพันธ์ อีกแปลงหนึ่งเขาตั้งใจจะมอบให้กับเพื่อนเขา แต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้ว่า คนมอบเนี่ย จะไปรับโอนเมื่อไหร่ก็ใส่ชื่อเขาไว้ซึ่งเป็นเจ้าของเดิม ไม่ได้ ลูกผมไม่ค่อยมีสติปัญญาแบบคุณจตุพรนะครับ เขาเรียนจบปริญญาตรีมาจากมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นที่ออสเตรเลียแล้วก็เรียนจบปริญญาโทที่นิด้า แล้วเขาเข้าใจครับว่าที่ดินนี้เนี่ยซึ่งเขาเป็นเจ้าของเนี่ยเมื่อแบ่งแยกแล้วเขายังใส่ไว้ในชื่อเขาเหมือนเดิมได้ไม่ผิดปกติอย่างไร ผมคิดว่าคนที่มีที่ดินเนี่ยเวลาจะแบ่งแยกที่ดินไปหลายๆแปลงเนี่ยก็ยังใส่ชื่อตัวเองไว้ได้ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณจตุพรว่าที่แบ่งให้คุณศรีสกุลแบ่งไว้ตั้งให้เขาไปตั้ง4ไร่แล้วที่แบ่งยกให้ตัวเองเอาไว้1ไร่ มันตลกอะฮะ ผมคิดว่าถ้าจะอภิปรายอย่างนี้มันเสียเวลาคนเขาครับท่านประธานครับ แต่ว่าผมเรียนยืนยันท่านประธานและก็ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติครับ ทั้งหมดที่เกิดขึ้นการซื้อที่ดินตอนที่ลูกผมไปซื้อมาก็ดี การที่ ไปออกเป็นโฉนดที่ดิน ก็ดี เป็นสิ่งที่ได้กระทำเมื่อตอนที่ผมเป็นฝ่ายค้าน ผมเป็นฝ่ายค้านอยู่หลายปีท่านประธานครับตั้งแต่ออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมาแล้ว แล้วก็อย่าได้ไปสงสัยว่าจะมีเจ้าหน้าที่มาเข้าด้วยช่วยเหลือผมเลยครับ เพราะว่าตอนที่พวกท่านเป็นรัฐบาลนะไม่มีใจที่จะมาเอื้อเฟื้อผมหรอกครับ ถ้าเอาผมตายไปได้ทำไปแล้ว แล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นจริงครับท่านประธานครับในวันที่คุณยงยุติยภัยรัตน์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรนี่ยกกำลังไปบุก เกาะสมุยมาแล้วครับ ไปค้นหาที่ดินของนายสุเทพเทือกสุบรรณมาแล้วทุกแปลงบังเอิญหาไม่เจอในสารระบบไปเจอสุเทพเหมือนกันนามสกุลอื่นเล่นงานเขาเกือบตายมีรายงานอยู่นี่ครับลงวันที่19กรกฎาคม ท่านประธานที่เคารพครับตอนที่คุณเฉลิมมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ส่งไปอีกครับไปตรวจที่ดินแปลงนี้ของผมมาแล้วครับเอามาพิปรายแล้วมีบันทึกอยู่ในสภาผู้แทนราษฎรตอนสู้กับผมมีบันทึกในสภาผู้แทนตอนคุณวิรัตกัลยาสิริอภิปรายรัฐมนตรีเฉลิม ผมไม่นึกว่าวันนี้คุณจตุพรจะไปรื้อเรื่องนี้มาอภิปรายอีก ผมเรียนอย่างนี้ครับ ผมไม่ใช่คนดื้อด้านนะถ้าเห็นว่า ในการซื้อการขายในการทำนิติกรรมซึ่งทำถูกต้องเนี่ยนะครับแล้วถ้าท่านเห็นว่ายังผิดตรงไหนท่านไปเอาใครมาเถอะครับสอบสวนยังไงจะดำเนินคดีอย่างไรผมยินดีทั้งนั้นจะเอาคืนไปทั้งแปลงเลยก็ได้ครับไม่เป็นปัญหาอะไร ผมเป็นคนเชื่อกฎหมายอยู่แล้วครับ ไม่มีกระด้างกระเดื่องอะไรเพราะฉะนั้นก็ให้ท่านประธานและก็ท่านสมาชิกได้สบายใจแล้วก็ขอความเห็นใจให้กับลูกผมด้วยนะครับ ที่จริงเขาไม่ควรจะมาต้องมีปัญหาแต่บังเอิญเพราะเป็นลูกผม เป็นคนที่เป็นเป้าหมายของคุณจตุพรและพรรคพวกเขาเพราะงั้นก็ขอกราบเรียนท่านประธานทราบไปแค่นี้ครับขอบคุณ